หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดอกเตอร์สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์
ความดีทุกรูปแบบ แม้จะเป็นเรื่องที่ทำแล้วไม่มีวันสูญเปล่า แต่ก็ไม่ควรหวังผล และอย่าเก็บความดีที่ทำแล้วไว้กับตัวเอง ต้องเผื่อแผ่ให้คนอื่นด้วย หากต้องการจะเป็นคนดีที่สมบูรณ์ อย่าหวงบุญ และอย่าเป็นคนที่ดีแต่รับ ขอให้เป็นคนที่ดีแต่ให้ ทำดีแล้วต้องให้ ให้ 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 เพราะยิ่งให้จะยิ่งได้ ยิ่งแบ่งปันจะยิ่งมีมาก ความดีใดยิ่งทำแล้วยิ่งยึดติด นั่นแสดงว่าเป็นความดีแบบติดลบ แต่ความดีใดที่ทำแล้ว การยึดติดน้อยลง แต่งหน้าทาปากน้อยลง กินน้อยลง สวมใส่ตุ้งติ้งน้อยลง กินที่ไหน นอนที่ไหนก็ได้ ไม่มีน้ำอาบสามวันก็ยังอยู่ได้ ไม่มีที่นอนก็นอนบนพื้นได้ แสดงว่าเป็นความดีที่ถูกต้องควรทำ เพราะยิ่งกระทำจะยิ่งรู้สึกเป็นอิสระ เบาสบายขึ้น ถือว่าดีจริง เป็นบุญวาสนาของชีวิตอย่างแท้จริง เพราะทำให้ชีวิตเรียบง่าย และมีความสุขง่ายขึ้น พลังบุญในจิตจะทำให้พลังจิตเพิ่มขึ้น และมีโอกาสหลุดพ้นเป็นอิสระมากขึ้น ส่วนช่วงที่ยังไม่หลุดพ้น ก็จะเวียนว่ายตายเกิดในสุคติภูมิ จนกว่าจะถึงเวลาที่ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก การเกิดเป็นมนุษย์พิเศษกว่าภพอื่นๆ ก็ตรงที่เปิดโอกาสให้เราได้เลือกสั่งสมได้ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี เลือกสั่งสมทั้งบุญบารมีและบาปอาสวะได้มากพอๆกัน ฉะนั้นอย่าได้ประมาทในเรื่องของการสั่งสมบุญวาสนาบารมี เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไร เนื่องจากการตายนั้นเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในหลายรูปแบบ อาจจะตายตั้งแต่ยังไม่คลอด หรือคลอดแล้วตายทันทีก็ได้ ตายตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาว หรือแก่ตายก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะป่วยตาย หรือแม้แต่อุบัติเหตุตายก็ได้ แต่ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด มัจจุราช ก็สามารถนำเราไปจากร่างกายนี้ได้ทุกโอกาส นอกจากเราจะไม่รู้ว่าความตายจะมาถึงเมื่อไรแล้ว เรายังไม่รู้ด้วยว่าเมื่อใดอกุศลกรรมที่สั่งสมไว้จะกลับมาให้ผล และจะมาให้เราได้เสวยอกุศลวิบาก เป็นอุปสรรค ปัญหา และความทุกข์ในรูปแบบไหน ดังนั้น อย่ารอให้ถึงที่ตาย หรือพบกับความทุกข์มากมาย แล้วค่อยคิดอยากทำความดี เพราะถึงตอนนั้นทุกอย่างก็สายไปเสียแล้ว แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม